Seed Interview.
ใช่แล้วนะครับอย่างที่สัญญากันไปเลยนะครับ ขอต้อนรับเลยนะครับ ทีมงานนักแสดงนะครับ แล้วก็ผู้กำกับนะฮะจากเนื้อคู่ The Final Answer ครับผม สวัสดีครับ
ค่ะ
โอ้มากันเยอะมากวันนี้นะครับสตูแทบแตกนะฮะ
ครับผม ครับ
ก่อนอื่นอยากให้แต่ละคนแนะนำตัวดีกว่าว่าวันนี้มีใครมาบ้างครับ
ครับผมซันนี่สวนถนนนะครับ
ครับ
ค่ะพอลล่าเทเลอร์นะคะ
พี่มุกค่ะ พี่มุกบุตร
เรียกเลยว่าพี่มุก
ครับ
เออ
ป้ารุดค่ะคุณรุดมาด้วยครับ
อ๋อรู้
ครับ
สวัสดีครับผมเอกครับ
ครับ
ครับผมเอกครับ
นะฮะถือว่ามากันเยอะทีเดียวนะครับก็ถือว่าส่วนใหญ่กันเลยนะฮะแล้วก็ที่แน่ๆเลยวันนี้สัมผัสได้ถึงความสนุกสนานนะครับถึงแม้ว่าจะเดินทางที่ถือว่าเป็นตอนสุดท้ายใช่ไหมฮะเป็นซีรีส์ซีซั่น
ครับ ครับผมเป็นชุดสุดท้าย
เป็นซีซั่นสุดท้าย
เป็นซีซั่น
ใช่
ค่ะ
สุดท้าย
สุดท้ายใช่
ครับผม
ค่ะ
ไหมครับหลังจากที่ผ่านกันมาก็มีทั้งเนื้อคู่ประตูถัดไป
ครับ
เนื้อคู่อยากรู้ว่าใครคราวนี้เดินทางมาสู่เนื้อคู่
ค่ะ
The Final Answer
ค่ะ
ค่ะ
ใช่ไหมครับหายไป2ปีฮะนี่ห่างหายไปแต่ละคนไปทำอะไรกันมาบ้างฮะ
ครับ ก็
ไปมีลูกค่ะ
ติดยากันอยู่
ไปมี
เฮ้ย
ลูกอยู่แล้ว
ใครบอกใครมีลูก
ครับ
คนนึงบอกติดยา
ล่ะ
คนนึงบอกมีลูก
ฮะ พี่ซันนี่ก่อนแล้วกันนะ
ครับผมเอาตอนไปเล่นหนังอยู่ครับผม
ครับ
ครับผม
นะฮะก็เล่นหนังอยู่หลายคนก็จะได้เห็นผลงานอยู่นะฮะตลอด2
ใช่ครับผม ครับ
ค่ะ
ปีผ่านมาแล้วคุณมุกนะครับ
ก็ไปทำละครเวทีมาค่ะ
ครับผม
ครับ
ค่ะ
ละครเวทีนี่ชัดเจนนะฮะ
พูดจริงๆค่ะมีลูก
มีลูก
มีลูก
เดี๋ยวนะนี่มีลูกเครียดมากเลยเนี่ย2
เรื่อง
ปีนะฮะที่ทางมีลูกเลยเดียวนะฮะก็มีผลงานอื่นมาบ้างนะครับ
ครับ
ค่ะ
ไปติดตามกันครับป้ารุ้ของเรา
ก็ทำหลายอย่างมากฮะทั้งโฆษณาทั้งซีรีส์ทั้งเล่นหนัง
ครับ ครับผม
ครับผม
ครบถ้วนนะฮะและอีก2ท่านของเรานะฮะฝาแฝดนะครับ
ทำนา
ก็จริงๆ2 ปีก็มีงานประจำทำอยู่แล้วครับครับนะครับก็มีละครนิดๆหน่อยๆบ้างอันนี้โฆษณาบ้าง
ครับผมนะฮะ ครับผมนะครับตอนนี้ก็กลับมารวมตัวกันอีกครั้งหนึ่งซึ่ง character หลังจากที่หายไป2ปีมีอะไรเปลี่ยนแปลงบ้างไหมครับ
เข้มข้นขึ้นค่ะ
อืมใช่
คนขึ้น
โตขึ้นโตขึ้นใน character
คือจริงๆ ใช่ค่ะคือจริงๆในแง่ character ไม่ได้เปลี่ยนแปลงมากนะคะแต่ว่าจะเปลี่ยนในแง่พัฒนาการชีวิตของแต่ละคนมากกว่าคือพอคนเรามันเข้าสู่อีกวัยนึงอะไรเงี้ยค่ะมันก็
ใช่ต้องเป็นคนเดิมอะ
แก่ลง
แก่
ไม่แก่เลยเพราะเราหนุ่มสาว
ความ คือพอเราโตขึ้นความเข้มข้นในชีวิตมันก็มากขึ้นอะไรอย่าง
ใช่ครับผม
ครับนะฮะก็เรียกว่าประสบการณ์มากขึ้น
เงี้ยค่ะ ค่ะ
กำลัง
ค่ะ
นะครับ
โลก
คือแก่นั่นแหละค่ะจบ
ครับ
เราพยายามพูดให้ดูดีกันอยู่ นะครับอ่ะแต่ที่แน่ๆนะครับต้องบอกว่าเข้มข้นขึ้นแน่นอนนะครับในเรื่องของการแสดงแต่ละคนก็ถือว่าประสบการณ์ก็สูงมากขึ้นจัดจ้านมากขึ้นคราว
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
นี้มารวมตัวอีกครั้งความฮาก็กลับมาแน่นอนนะฮะตอนนี้ก็ปล่อยให้ชมไปแล้วถึง10ตอนผลตอบรับเป็นยังไงบ้างครับ
ใช่ครับผม
ก็ดีนะคะ
ก็ดีนะ คือแต่ช่องทางมันจะดูยากขึ้นนิดหนึ่งครับแต่
ครับ
ค่ะ
ว่าแฟนเราก็ยังเหนียวแน่นอยู่ครับผม
ค่ะ
ครับผม
นะฮะก็ถือว่าตอบรับดีเหมือนเดิมเพราะ
ใช่ครับ
ค่ะ
ว่าฐานเราก็ถือว่าสร้างมาแข็งแรงแล้วแหละ
ครับผม
ค่ะ
นะฮะมีฐานแฟนคลับเยอะมากนะครับหลายคนติดตามมาเลยทีเดียวนะฮะแล้วถามมาดีกว่าฮะคุณมุกคุณพุ่มกับนะครับ
ค่ะ
ถามหน่อยนะครับว่าซีซั่นนี้เป็นซีซั่นสุดท้ายของเนื้อคู่แล้วนะครับถามว่ามีความพิเศษยังไงหรือว่าแตกต่างยังไงซีซั่นที่ผ่านมาบ้างครับ
อืม
ก็จริงๆเราว่า สำหรับซีซั่นนี้มันมีแค่24ตอนนะคะแล้วมันเป็นที่ตอนที่คือมันเข้มข้นมากอะทั้งในแง่ตัวละครทั้งในแง่เส้นความรักหรืออะไรเงี้ยค่ะคือถ้าใครได้ดูตอนที่
ครับ อืม อืม
on air ล่าสุดตอนนี้เราก็จะรู้ว่าความสัมพันธ์ของขวัญใจกับคุณวีเนี่ยมันแบบ ขาดสะบั้นไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็คือมิดคือในแต่ละตอนมันมีความแบบ
ครับ
มันต่างจากซีซั่นที่แล้วคือซีซั่นที่แล้วมันยังมีตอน ตลกเฮฮาเบาๆหรืออะไรเงี้ย
ใช่
อืม
แต่20ตอนในซีซั่นเนี้ยมันเข้มข้นแบบ
ครับใช่
ทุกตอนแล้วเราว่าทุกซีนเลยอะ
ครับ
ครับ
แทบจะแบบพลาดไม่ได้เลยอะค่ะ
พูดง่ายๆคือลงใส่ใจรายละเอียดมากขึ้นตอนนี้
ค่ะ
นะครับหนักมากขึ้นครับนักแสดงฮะเป็นไงบ้างพี่รู้ก่อนก็ได้
โอ้สนุกฮะ
ครับ
ซีซั่นนี้เป็นซีซั่นที่
นี่เป็นพี่รุ้นแล้วนะ
เอาพี่ตื่นหรือยังครับพี่
มัน
แล้ว
ครับ
เล่นตัวละครอยู่
มันมากแล้วก็คุณมุกกับทีมเขียนบทเขาเขียนให้นักแสดงทุกคนเล่นแบบเต็มที่แล้วก็
เก่งมาก
ครับ
เล่นในสิ่งที่เราไม่เคยเล่นเนาะใน
ใช่
2-3 ซีซั่นที่ผ่านมา
คือเราตั้งใจเราตั้งใจแบบเป็นของขวัญให้แฟนๆด้วยค่ะ
ใช่
ครับ
เราก็พยายามแบบ
ครับ
ทำในสิ่งที่เขาไม่ได้คิดว่าจะได้เห็น
ก็ จะได้เห็นทุกอย่างแล้วหลังก็จะมีโชว์ตูดกันแล้วนะฮะ
อะไรอย่างเงี้ย
โอ้
ขอให้ได้เห็นให้หมด
ครับผม
คือถ้ารวมภาพนิ่งไอ character ที่เราแต่งกันนี่ผมว่าแต่ละคนนี่คงมีไม่ต่ำกว่า50ตัวละครนะ
ครับนะฮะ
เออสนุกฮะสนุก
ค่ะ
คือเต็มที่เลย
ครับ
ค่ะ
นะครับอ่ะคุณเอกเป็นไงบ้างฮะ
ก็สำหรับซีซั่นนี้ก็พูดได้เลยว่าสุดติ่งกระดิ่งแมวมากเลย
นี่
ทำได้คิดนานไหม
เออนะฮะ
มันกลัวพูดผิดด้วยนะ
เออ ระวังคอนเซ็ปต์ผิดนะฮะ อ่ะคุณพอล่า
ก็อย่างที่ทุกคนพูดค่ะมันคือเป็นอะไรที่เข้มข้นขึ้นมากเพราะมันเป็นของขวัญที่เราให้แฟนๆแล้วทุกคนตั้งใจทำมากๆแล้วอยากให้ทุกคนดูห้ามพลาดสักตอนเดียวเลยเพราะว่า
ครับ อืม ครับ
อืม
มันเป็นบทสรุปทุกอย่างแล้ว
จริงเหรอเวลามันมีคนถามเหมือนกันนะ
อ่า
ครับ
ว่าแบบตอนไหนที่อยากแนะนำคือมันแบบ
อืมอืมอืม
เออไม่ได้เลย
มันบอกไม่ได้เลยคือเพราะทุกตอนมันแบบมันมีความ
ครับ
ใช่ห้ามพลาดสักตอนเลย
สำคัญหมดอะค่ะ
อ่า
ครับน้องพอล่าดูไปแล้วกี่ตอนครับ
คือ ซีซั่นนี้มันต้องมีคำตอบทุกอย่างเพราะมันอันสุดท้ายแล้ว
ครับ เออ อันนี้ไม่เคลียร์เองเท่าไหร่ แต่ที่แน่ๆนะฮะต้องบอกว่าอยากให้ติดตามทุกตอนเพราะว่าทุกตอนเนี่ยนอกจากสำคัญแล้วมันยังมีความสัมพันธ์เชื่อมโยงกันด้วย
ใช่
ใช่
นะ
ค่ะใช่
ครับ
ครับพลาดไม่ได้เด็ดขาดนะฮะที่สำคัญเลยอยากจะถามว่าให้บอกว่ามันเต็มที่เนี่ยเพราะว่าเราทราบกันว่าคิวปิดกล้องเนี่ยใช้เวลาถ่ายทำนานถึง24ชั่วโมง
ค่ะ
ใช่ครับ
แถมมีนักแสดงบางคนน้ำตาหล่นกันด้วย ไหนให้อธิบายเหตุการณ์นี้กันหน่อยดีกว่าฮะ
เหมือนฝันร้ายเนอะอย่างนี้
ฝันร้าย
24 ชั่วโมง
คือมันก็คือคิวสุดท้ายแล้วอะค่ะแล้วเราก็ต้องถ่ายเก็บให้ครบทั้งหมดอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็มันมีคิวมากมายอะค่ะคิวสลิงคิวอะไรอย่างเงี้ย
ครับ อืม
ใช่ครับผม
ค่ะมันก็เลยทำให้ถ่ายแบบกันเหนื่อยแล้วก็สงสารคุณโบธนากร
อืม
ใช่
มากซึ่งเป็นคนที่
เหลือคนสุดท้าย
เดินเข้าฉากตอน6 โมงเช้ากลับออกจากบ้านเอ้ยกลับออกจากเซต6
ครับ
โมงเช้า
ใช่
โอ้โห 24 ชั่วโมง
ของอีกวันหนึ่ง
ใช่ครับผม
อ่ะ
คือไม่มีสติตอนนั้น ส่วนฉากส่วนที่เรียกน้ำ ที่บอกว่ามีน้ำตาอะไรอย่างงี้ใช่ไหมมัน
ใช่ครับ
คือมันเป็นซีนจบอะเนาะมันเป็นซีนที่
ใช่
รู้แล้วอะค่ะแบบคำตอบทุกอย่างมัน
ครับ
คืออะไรอะไรอย่างนี้
คลี่คลายอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็คือที่ประหลาดใจมากคือนักแสดงที่แบบ ร้องไห้อะไรเงี้ยเป็นนักแสดงชายทั้งหมด
นั่นไง
ซึ่งงงมากฝ่ายหญิงแข็งแกร่งมากแต่ผู้ชายแบบคุณเผือกโบซันนี่
ครับ
ไม่เคยคิดไปเอง
แบบร้องกัน
เป็น
หรอ ซันนี่จริงๆก่อนหน้านี้ก็ร้องไปแล้วนะคะคือมีอยู่มันจะมีอยู่เหตุการณ์หนึ่งคือเราต้องบีบก่อนเพราะว่าเราจำเป็นต้องให้เขาเข้าใจตัวละคร
ครับ อ่า ครับ
ใช่
ใช่ไหมคะแล้วก็ไปเล่นในซีนที่มันไม่มีอะไรเลยนะเป็นซีนคุยกันปกติแต่ต้องเข้าใจตัวละครก่อนอะไรเงี้ยค่ะ
ครับ
พอเราบีบไปปุ๊บครึ่งชั่วโมงเล่นไม่ได้ขอเบรก
อ่ะ
ชายที่แบบแข็งแกร่ง
อ๋อที่ถ่ายถึง
นี่
ขนาดนี้
6 โมงเช้าก็เพราะว่าต้องรอ
แต่คนละวัน
ให้ซันนี่หยุดร้องไห้ก่อนใช่ไหมโอเคได้
ดูไปกี่ตอนแล้วเราอะฮะ
พี่ซันนี่มีอะไรจะมาแก้ต่างไหมฮะ
ไม่ก็ไม่แก้ต่างคือเรื่องมันดีอ่ะแล้วผม
เรื่องมันดี
คือตอนนั้นบทยังไม่ส่งมาถึงตอนสุดท้ายแล้วเขาต้องเล่าก่อนเพราะตอนมันเกี่ยวกับคิวถ่ายนะคือต้องเอาตอนหลังมาเล่นฉากนึง
ครับ อืม ครับ
แล้วเขาก็เล่าเรื่องราวให้ฟังแค่นั้นแหละผมก็
ค่ะ
อืม
ร้องไห้ฮะเล่นไม่ได้
อ๋อนะฮะแต่ว่าสุดท้ายก็ผ่านมาได้
ครับผม ใช่ครับผม
ใช่ไหมครับ
ใช่
ร้องไห้เพราะอะไรเขาไม่จ่ายค่าตัว
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่เหยียบเดินเหยียบตะปูไม่ใช่
ครับขอบคุณมากครับพี่
ครับ
นะครับ
แล้วตะปูมาทำไมเรา
นิดนึงนิดนึงมาถึงความเต็มที่ของคุณรุตบ้างดีกว่านี่เห็นบอกว่ามีซีนยากที่ต้องพูดคนเดียว
ครับ
ยาว 14 บรรทัดเลยทีเดียวครับ
เออ
บรรทัดหรือหน้า
มัน
บรรทัด 14 หน้าทั้งตอนแล้ว
โอ้ย สีหน้าเกินเรื่องตอนแล้ว
เล่นคนเดียวตอนนึงนะน่ะ
เออ
เป็นไงบ้างฮะ
ก็งงนะ
ร้องไห้ไหมครับ
ไม่ถึงกับร้องไห้หรอกแต่ว่าก็เครียดเครียดเครียด
เครียดเลย ครับ
คือมันเป็น14บรรทัดที่เขาต้องเล่นเป็นทุกคนด้วยอะค่ะ
อืม
ทุกคนด้วย
ใช่
สาม character
เออ อืมใช่
คือไม่ใช่สาม character นะเป็นอันนั้นจริงๆ14บรรทัดมันคือตอนที่เพิ่งย้ายเข้าบ้านแล้วป้ารุจเนี่ยคิดถึ
อ๋อ ใช่
อืม
งทุกคนก็เลย
คิดถึงก็เลยเล่นไปคนในบ้าน
บ้าบอเล่นคนเดียวเล่นอยู่ในบ้านเล่นเป็นโจเล่นเป็นธิดาเล่น
อ๋ออ่า
ครับ
เป็นตัวละครอื่นอะไรอย่าง
อืม
ใช่
เงี้ยค่ะ
เอ๊ะตอนนี้ออกอากาศไปแล้วเนาะ
มันมีเส้น
ขอกลับไป
ออกไปแล้ว
ออก
อ่า
ค่ะ
แล้ว
ไปแล้วนะครับ
ออกไปแล้วออกไปแล้วอืม
ค่ะ
มีเส้นบางๆนะฮะระหว่างนักแสดงกับคนบ้านะครับพี่
ของพี่บ๊อบไม่ค่ะเส้นเดียวกัน
เส้นเดียวกันเลย
พี่บ๊อบรวม
นะฮะ
ถ้ารู้ชีวิตเขาจะรู้ว่าเส้น
ค่ะ
นะฮะ
ไอ้แล้วรู้สึกเราจะต้องเปลี่ยนชุดด้วยเนาะใช่ไหม
ล้อเล่น
ใช่ใช่
ใช่ใช่เปลี่ยนชุด
เปลี่ยนชุดแล้วก็ล็อกกล้องแล้วมาพูดต่อ
เล่นต่อ
ครับ
ใช่
ใช่ใช่
โอ้ก็ต้องวิ่งไปวิ่งมาเลยทีเดียว
ใช่ใช่ก็
นะครับ
ใช้เวลา2 ชั่วโมง3 ชั่วโมงอะนะเฉพาะ
ค่ะกลัวพี่บ๊อบชกเหมือนกันค่ะวันนี้
แต่ก็แสดงให้เห็นนะถึงสปิริตนะครับแล้วก็ความสามารถนะฮะของทีมงานจริงๆนะครับอ่ะต่อไปนะครับคราวนี้มาพูดถึงนักแสดงอีกหนึ่งท่านนะที่วันนี้ไม่ได้มา
ค่ะค่ะ
ครับผม
ก็คือคุณโบนั่นเอง
ครับผม
ก็ต้องบอกว่าไม่แพ้กันเลยนะเพราะว่าประโยคเดียวสั้นๆแต่ว่าต้องถ่ายทำทั้งหมด20 กว่าเทค
<laughs>
อ๋ออันนั้นเป็นวันแรกเลยค่ะ
อ๋อ
เป็นวันแรกคือ character คุณวีมันเป็น character ที่มันยากอยู่แล้วอะค่ะ
แล้วชัดเจน
ครับ
คือ
ด้วยใช่
แล้วมันต้องพูดแบบศัพท์วิทยาศาสตร์แบบว่าแล้วแบบ
อืมคำที่ไม่เคยพูดกัน
คำที่ไม่เคยพูด
ในชีวิตนะ
ครับ
คือ นางก็พอเปิดมา take ก็ take ไป20 10รอบกว่าจะแบบพูดได้อะไรอย่าง
ใช่
ครับ
เงี้ยค่ะ
พ่วงกับดุเลยครับตอนนั้น
ดุเลยเหรอ
ใช่ครับ เนี่ยแค่ยืนก็ไม่ใช่คุณปีแล้วเนี่ย
เออ
ตอนนั้นโบไปเล่นซีรีส์เรื่องหนึ่งอยู่
คือโอเวอร์
อ๋อฮะ
Love on Air ก็เลยติดมาครับ
อ๋อเดี๋ยวนี่ไปพาดพิงทั่วโลกตอนไหนเนี่ย
จะพลาดเพลง
เขาไม่อยู่แก้ตัวไง
อ๋อโอเค
พูดได้เต็มที่
นะฮะเฮ้ยแต่ก็ถือว่าโอ้โหต้องเห็นนะว่าเขาอะไรเป็นประสบการณ์ที่ผ่านมาแล้วก็ความทุ่มเทนะครับของทีมแสดงจริงๆนะครับแล้วก็คุณเอละกันตอนนี้เห็นบอกว่ากำลัง
ค่ะ
in love อยู่
ว่าไงฮะอีกแล้ว
ไม่ ไม่
กำลัง in love อยู่เลยทีเดียวนะครับบอกว่าแม้ในเรื่องนะฮะจะไม่เคยเจอรักแท้แต่ว่าชีวิตจริงไปพบรักแท้แฟนสาวในงาน
ครับ
Meet and Greet ของเนื้อคู่ด้วย
ไม่ถึงขนาดนั้นครับ
คุณเป็นสมภารเหรอครับ หรือยังไง
ใช่เลยค่ะ
ครับ
ไม่รู้
คือไม่รู้ครับคือตอนคือที่เจอเขาเนี่ยเจอข้างนอก
ครับ อืม
แล้วคือได้คบได้อะไรได้คุยอย่างนี้แล้วพอสักพักหนึ่งก็เพิ่งมารู้ว่าเขาเคยไปที่กองอะไรนี้ครับก็
อ๋อ ครับ
ครับ
เลยเซอร์ไพรส์หน่อยนึง
อ้าว
อืม
อย่าสั่นดิอย่าสั่น
สรุปเป็นแฟนเหรอครับ
อันนี้ครับ
เอ อนะฮะก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดี
ก็ ครับเรื่องที่ดี
ค่ะ
นะครับเรื่องที่ดี ไปเคลียร์ดีๆนะ
ครับผม
เออนะครับ
อายอายอาย
รักในกองถ่าย
อึ้งอึ้ง
เออในกองถ่ายนะครับแต่ครั้งนี้ถามมาดีกว่าน่าสนใจขนาดนี้นี่ชาว Seed สามารถติดตามความเคลื่อนไหวต่างๆนะครับของซีรีส์เรื่องนี้ได้ยังไงบ้างฮะช่องทางการติดต่อ
หลายทางเลยนะทั้ง IG ทั้งนู่นทั้งนี่ Facebook ทุกอย่างเลยครับตามข่าวมีเยอะแยะฮะคนสนใจเยอะแยะ
ค่ะใช่ IG Facebook
ครับ
เพจ
ครับผม
เพจเนื้อคู่อยากรู้ว่าใครค่ะ
ตอบได้อย่างน่าหมั่นไส้มาก
เนอะ
ช่วงนี้โปรโมทอยู่ไงก็ลงตามแผงหนังสืออะไร
เออ
ก็ต้องเขาเรียกอย่างนี้ใช่ไหม
อย่างงี้ก็เยอะแยะใช่ใช่ใช่เราเป็นของเรียกอยู่แล้ว
ฮะ
อะโธ่
มึงคนเดียวหรือเปล่า
อย่าพูดคำหยาบสิครับ
อุ้ยขอโทษค่ะ
เออครับครับก็สามารถติดตามได้
ค่ะก็ค่ะที่ช่อง GTH on Air นะคะกล่อง
ครับ
GMMZ
ครับ
ค่ะแล้วก็มีแอปพลิเคชันนะคะ
อืม
AIS Movie Store ค่ะ
ครับผม
ครับ
ก็แอปนี้ดีมากเลยพอเข้าไปก็สามารถดูย้อนหลังได้แล้ว
อืม
ฟรี
ก็ตอนนี้ดูสดได้พร้อมกับกล่องเลยเหมือน
ครับ
โอ้พร้อมกันเลย
เลยใช่ค่ะเราดูได้ตอนนี้ก็คือเหมือน
ฟรีทั้งหมด
YouTube อะเนอะจริงๆคือตอนนี้คนก็แบบไม่มี
ใช่ใช่เหมือน YouTube แหละ
YouTube ไม่มีอะไรลองดูในแอปอะค่ะเพราะว่ามันก็คือดูได้ทุกที่
ครับ
มันง่ายไม่แพ้ YouTube เลยครับผม
อืม
ค่ะ
แล้วก็จะรวมอยู่ที่เดียวเลย
นะครับ ครับผมสะดวกรวดเร็วนะครับ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ฉับไวนะฮะยังไงก็ฝากไปติดตามมาด้วยแล้วกันนะที่สำคัญถ้าเกิดว่าอยากจะ search ถ้าเกิดหาไม่เจอก็ง่ายๆ Google เลยนะครับก็ขึ้นอยู่แล้วนะครับสุดท้ายแล้วกันอยากจะให้ฝากแล้วกันนะฮะกับซีรีส์เรื่องนี้นะครับกับแฟนๆชาว
ค่ะ
Seed ครับ
อ่ะเอาฝาก
ครับผมก็ติดตามดูด้วยนะครับผมอยากให้ดูกันทุกตอนแล้วก็
ครับ
อยากให้ ไงอ่ะ นั่นแหละ
อะไรไหนบอกว่าเราต้องโชว์ไง
ไม่รู้
ที่อย่างเงี้ยนึกไม่ออก
เต็มที่เต็มที่แสดงเต็มที่ทำงานเต็มที่อยากให้ฝากติดตาม
นึกไม่ออก ครับอยากให้ติดตามอยากให้ดูให้ครบทุกตอนอะไรเงี้ยถึงช่องทางมันจะดูยากขึ้นแต่ว่าอยากให้ติดตามกันครับผม
ครับผม ครับผมนะฮะ
ครับผมรู้ว่ารอดูฟรีช่องทางอื่นกันอยู่ใช่ไหม รู้นะรู้นะ
เขาตอนแรกเขาไม่รู้เขาไม่รู้เขาพี่เลยแหละครับ นะฮะ
ครับ
ค่ะ
พี่มุกฝากหน่อยครับ
ก็จริงๆเวลาจะให้ฝากอะไรมันจะอึดอัดมากเลยอะเพราะจริงๆมันมีสิ่งที่อยาก
ครับ
สิ่งที่อยากเล่าแบบเยอะมากค่ะแต่มันก็พูดไม่ได้เพราะว่าเดี๋ยวมันก็ไม่เซอร์ไพรส์เดี๋ยวมันไม่เซอร์ไพรส์ไง
อืม ครับ ซื้อรายการเลยครับพี่
ได้ครับต้องรอฉากไว้ก่อน
คะเดี๋ยวมันจะเป็นการ spoil อะไรอย่างเงี้ยค่ะต้องรอให้มาถึงแต่รับรองว่าไม่ผิดหวังและไม่เสียใจ
ครับผม นี
ครับผม่
นะครับอ่ะคุณพอลล่าครับ
ค่ะ
ใช่ทุกคนก็ตั้งใจมากอยากให้แฟนๆได้ดูกันก็อย่าพลาดละกันค่ะเพราะว่า อย่านั่นแหละ
เยี่ยมเยี่ยม
คือทำโทนเสียงให้มันดูแบบ
<laughs> อย่าพลาดค่ะ ตื่น
เออ
ลึกซึ้งอะไร
เต้นไง
เจอ
เออนะฮะ
อย่างเงี้ยใช่ไหม
ใช่
ครับ
ผมเห็นด้วยฮะ
ครับผม
ครับก็ มันคันมากอยากพูดแต่ว่าบางเรื่องมันไม่สามารถพูดได้แต่อยากจะบอกเลยว่าซีซั่นนี้มันเป็นซีซั่นที่ไม่ใช่แค่
เอออยากเล่า
final อย่างเดียวมันเป็นแบบ
ครับ
exclusive extraordinary คือทุกอย่างมันอยู่ในซีซั่นนี้มันไม่ใช่แค่เรื่องโรแมนติกดราม่า
ว้าว ครับผม
มันเป็นทั้ง thriller suspense มันเป็น
ครับ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ทั้ง
เนี่ย
แอคชั่น
โอ้
mysterious โจรกรรมแม้กระทั่งไซไฟ
ครับผม อ่า
ครับผม
นะฮะ
มีหมด
มีหมดครับ
จริงนะจริง
ก็จริง
ครับผม
มีหมดในซีซั่นนี้เพราะฉะนั้นอย่าพลาดแม้แต่ episode เดียวครับ
ครับผม
ครับผมอ่านปากบ๊อบบี้นะครับ ชัดเจนมากเลยค่ะนะครับเชิญต่อเลยฮะ
ก็สำหรับซีซั่นนี้ก็ฝากดูตอนที่เหลือสำหรับคนที่ไม่ได้ดู
ครับ
ย้อนไปดู ตอนแรก
ครับ
บอกว่ามันสนุกซีซั่นแรกก็ได้ถ้าเกิดดู
ของซีซั่นแรกเลยเหรอ อ๋อ
เออ
ดูเรื่อยๆไปจนแก่ครับ
ครับผม
ครับครับผม
แต่ขอฝากอะไรอย่างหนึ่งครับพอเจอเอกข้างนอกอ่ะ เชื่อผู้ชาย
ครับผม
อันนี้คือใช้พื้นที่สื่อ
ฝากด้วย
ใช่ใช่
ใช่ไหมขอ
ใช่ เพราะเจอตลอดเจอถามตลอดเลย
ครับ
อ่ะเอ๊ะ
ดูคุณเนี่ยเก็บกดนะ
เอ๊ะเอ๊ะบอกรักแฟนไงก็หา
นะฮะ
บอกรักแฟนไปเลยไงก็หา
เรารับแก้ว เออไป
เอาฝาก
อ่ะต่อต่อต่อ
อ่ะ
ครับก็ฝากดูด้วยครับไม่รู้พี่พวกพี่ๆเขาพูดไปหมดแล้ว
ครับ
อ๋อครับ
ก็ไม่รู้จะพูดอะไรดีครับ
ก็เลยบอกรักแฟนเลย
แล้วก็
ได้กราฟชัวร์
โอ้พูดอย่างนี้ไม่กล้าพูดหรอกพี่โถถ้าพูดอย่างนี้ ครับฝากด้วยครับ
ครับครับผม
ครับผมนะครับอันนี้ฝากติดตามด้วยกันนะครับถือว่าครั้งนี้ทีมงานทุกคนนะฮะเต็มที่มากๆนะครับยังไงฝากติดตามด้วยนะครับกับซีรีส์นะครับเนื้อคู่
ค่ะ ฝากไอ้แฟนงอน งอน
The Final Answer นะครับวันนี้หมดเวลาแล้วยังไงต้องขอขอบคุณทุกท่านมากเลยนะครับขอบคุณนะคร
ขอบัคุณค่ะ
บ
คร
ครับคุณ
ขอบคุณ
ับสวัสดี
ซันนี่
ค่ะ
ครับ
คุณพอลล่าคุณเอกคุณเอคุณบ๊อบบี้คุณมุกนะครับยังไงเดี๋ยวเจอกันใหม่ครับ